จะร้อนอีกไหมเนาะเมื่อกี้ เมื่อกี้ iPhone บอกว่าร้อนมากเขาก็เลยตัดออกไป สวัสดีค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้ก็พาพวกเรามาดูบรรยากาศที่ที่กรุงลอนดอนเหมือนกับว่าอังกฤษนั่นแหละค่ะ เป็นคล้ายๆกับบรรยากาศเขาอากาศดีมากเลยวันนี้ iPhone เมื่อกี้บอกว่าร้อนก็เลยตัดไป ตอนนี้คือโอเคนิดนึงแล้วล่ะ จะมาแบ่งปันเนาะนิดนึงไม่มาไม่นานค่ะ ครูก็จะมาประมาณครึ่งชั่วโมง วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการอยู่เมืองนอกเนาะอยู่ต่างแดนจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำงาน เสียงชัดอยู่เนาะใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยโทรศัพท์ครูซันดี้ร้อน ดับไปรอบหนึ่งแล้วอืมไป ตามไหมูไหมอืมไปตามดูเพื่อนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามัน มันร้อนโทรศัพท์มันใช้งานเยอะก็เลยร้อนเดี๋ยว say hello กันนิดนึง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศ มารอเข้างาน จะให้พวกเราเห็นว่านั่นคือร้านอาหารไทยที่ครูซันดี้ทำอยู่ สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยเด้อครูมาไม่นาน วันนี้มาแป๊บเดียวคือมารอเวลาทำงานสองวันนี้จะมาช่วยที่ร้านอาหารทำงาน คือช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนช่วงรัฐบาลเขาเขาให้ลดราคาเนาะลดครึ่งราคาเหมือนกับว่าอยากจะให้พวกประชากรเนี่ยประชาชนเนี่ยออกไปออกไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็เลยมีการโปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารเนาะพอร้านอาหารเขามีโปรโมชั่นเหมือนครึ่งราคาอย่างเงี้ยก็คนก็ออกมาทานเยอะพอคนออกมาทานเยอะร้านอาหารก็ผู้คนก็ไม่เหมือนกับว่า staff เขาก็ไม่พอก็เลยครูซันดี้ก็เลยได้มาช่วยเขาทำงานตอนนี้อีกที่หนึ่งเป็นสองวัน วันนี้ก็มารอมานั่งรอเขาเปิดก็ประมาณอีกอีกครึ่งชั่วโมงอืมเขาเปิดห้าโมงเย็นตรงที่ให้พวกเราเห็นตรงนี้แหละค่ะเป็นเป็นร้านอาหารไทยเนาะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยเด้อครูอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่เจอเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้ทำงานที่ร้านอาหารไทยวันนี้ทำงานที่เมืองนอกดีไหมก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าการทำงานอยู่เมืองนอกต้องมี